โอ้ย พุ่งมากัดเลย ลากไกลๆกลับมา อยู่ครับนะนะโอ้ เต็มปาก เฮ้ย โอ้โหเฮีย วู้ ฝนอุตส่าห์เป็นใจอะนะ จบเลยไซโลกู อุ้ย เบรกไหล โอ้ยอย่า อย่า อือหือ เบรกไหลอะ โอ้ย โอ้ โอ้ยเฮียรุด เว้ย โอ้โห ลากเข้าไปพันไอ้เนี้ย หัวร้อนเลยไซโลสองตัววันนี้รุด วันดีๆอย่างนี้ ชีวิต ปลาหลุดหกตัวเจ็ดตัว ในร่องในป่าใหญ่อย่างนั้นเลย สองตัวนะไซโล ชีวิต เบรกไหล ไซโล ไซโลวันนี้กูหลุดสองตัวเลย วันอะไรของกูวะ มีผลงานล่อๆแล้ว ชีวิตกูจะได้แต่ตัวแค่นี้ ครับหนมโนดเหมือนเดิม นี่ครับ ตัวนี้ สี่ขีด ครับถ้าใครสนใจหนมโนด วี หนึ่ง นะครับ ติดต่อช่องกบกระโดดเพชรบุรีครับ บายน้าแดงนะครับผม ขอบคุณครับ